วิธีสะกดจิตให้ชีวิตรวยขึ้นทางเดียวนะครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการสะกดจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องหลอกลวง ผมอยากจะบอกว่าผมศึกษามาแล้วมัน work มากๆเลย สะกดจิตวิธีแรกคือคุณสะกดจิตก่อนเลยว่าชีวิตฉัน สูงขึ้นทางเดียว เวลาคุณสะกดจิตแบบนี้ก็หมายความว่าอะไรครับ เวลาคุณมีปัญหามันก็เป็นแค่เรื่องท้าทาย เวลาที่คุณมีปัญหาบางอย่าง มันก็อาจจะเป็นแค่บททดสอบที่ทำให้คุณเก่งขึ้น เหมือนเวลาที่คุณเลื่อนจากป.1 เป็นป.2 มันก็ต้องเป็นข้อสอบที่ยากขึ้นป.2 เป็นป.3 ข้อสอบก็ต้องยากขึ้นเนาะ ดังนั้นคนที่จะรวยขึ้นน่ะข้อสอบก็ต้องยากขึ้นถูกต้องไหม ดังนั้นเวลาที่เรามองปัญหาเนี่ยแล้วมันกลายเป็นตำนานอย่างเช่นผมยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์กับบิล เกตแล้วกัน จริงๆแล้วอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าบิล เกตเนี่ยรวยกว่าสตีฟ จ็อบส์ถ้าเราดู net worth หรือดูทรัพย์สินนะแต่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นตำนานที่หลายคนเล่าขานมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบิล เกตเนี่ยเขามีฐานะพอดีพอสมควรแล้วเขาก็รวยขึ้น มันไม่ได้แบบผ่านความยากลำบากอะแต่สตีฟ จ็อบส์นี่คือแบบเก็บขยะไม่มีเงินกินข้าว นอนในโรงรถนะครับ บางทีต้องแบบวันอาทิตย์ก็ต้องไปทานข้าวที่โบสถ์อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้จบมหาลัยด้วยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอสตีฟ จ็อบส์สร้าง Apple ขึ้นมาจนดังระดับโลกนะครับ กลายเป็นคนร่ำรวยสตีฟ จ็อบส์จึงกลายเป็นตำนาน ดังนั้น ใครก็ตามที่อยากรวยขึ้นนะครับ ให้บอกกับตัวเองว่าชีวิตฉันสูงขึ้นทางเดียว